สวัสดีครับทุกท่านครับผมอยู่กับผมตอนนี้ที่สารคดีเสียงหล่อ วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องราวของจุดกำเนิดในการเลี้ยงวัว หลายท่านที่มีความคิดว่าการเลี้ยงวัวนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้ต้นทุนสูงมากในการเลี้ยง ที่นี่เรามีแม่สีคูณที่เป็นแม่วัวพันธุ์ไทย แล้วก็นี่คือผลผลิตจากแม่วัวพันธุ์ไทยกับพ่อบรามันเลือดร้อย เราจะเห็นว่าการส่งถ่ายพันธุกรรมนั้นก็สามารถทำได้ดี เห็นสีเพชรไหมนี่
พ่อ
อะไร อะไร
พูดพูดพูดมาเข้ากับเพลง
นี่คือผลงานของแม่วัวพันธุ์ไทยแล้วก็ลูกน้อยที่เป็นลูกวัว จากแม่วัวไทยแล้วก็พ่อวัวบรามันเลือดร้อย วัวตัวนี้ถูกซื้อมาในราคาที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็ สามารถหาได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ตัวนี้ได้มาที่ สามหมื่น ต้นต้นซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดแล้วก็ตลาดวัวยังไม่เปิดซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงซึ่งผมหาได้จากทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นการซื้อวัวครั้งแรกที่ถือว่าก็ไม่ค่อยที่จะถูกหลักเท่าไหร่นัก ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่มีความต้องการอยากจะเลี้ยงวัวโดยเริ่มต้นที่วัวไทยก็สามารถไปหาตามคอกหรือว่าตามตลาดวัวหรือมีคนที่รู้จักก็ สามารถหาได้ในราคาที่ไม่แพง เราเน้นจำนวนนะครับเพื่อส่งต่อพันธุกรรม เอฟ หนึ่ง อย่างเช่นตัวนี้แม่วัวไทยบวกพ่อวัวเลือดร้อยลูกออกมาก็สามารถขึ้นทะเบียนจด เอฟ หนึ่ง ได้ ในเรื่องของการจด เอฟ หนึ่ง นั้นเราจะมาพูดในครั้งต่อไปวันนี้ก็ มาฟัง แนวทางแค่นี้ ท่านใดที่มีข้อคิดเห็นข้อแลกเปลี่ยนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนกันเรื่องแนวทางการเลี้ยงวัวบรามันลูกผสมพัฒนาสู่วัวเลือดร้อยด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปกับน้องสีเพชรสวัสดีครับโอ้ยเย่